ก่อน
โอ้โหรู้จักด้วยเหรออันนี้สี่เหลี่ยมคางหมู
นี่ ก็มันต้องแบบนี้อ่ะ
อืมเก่ง เออเก่งจัง เยี่ยม โอ้โหสุดยอด
นี่ไง
อือหือสุดยอด
ก็เอาเขียว แบบนี้
เยี่ยม
ก็มีสีขาว
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่
เออทำไมน้องริวจังเก่งอย่างนี้นะเนี่ย
นี่อันนี้
อือหือ
โอ้ยแต่อันนี้มันง่ายมากเลย
มันง่ายไหม
ทำแบบเดียวบึ้ดบึ้ดบึ้ด วันนั้นก็เสร็จ
แล้วมันเป็นรูปอะไรอ่ะ
พอดีเลย มันมีคิดดิ
มันมีคิดดิมันมีคิดไม่ค่อยออกแล้วอ่ะเอ๊ะ มันมีว่าริวจังเก่งนะริวจังต้องคิดออกแน่เลยเป็นรูปอะไรเดียลูก
ลุก
รูปอะไรดีลูก รูปอะไรดี
บ้าน หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันหรอถ้าบ้านไหนหลังคาล่ะ ตรงไหนหลังคามันอะ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้หลังคาเหรออืม
ตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันคือไฟ
อืม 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 โอเค